และนี่นะครับคือเสียงจากเจ้า ismart well ทู S Pro ครับ
Go on, blow up your ego, your ego.
วันนี้เรามีโอกาสได้หยิบหูฟัง ทรูไวร์เลส สัญชาติไทยอย่าง ismart well เป็นแบรนด์หูฟังน้องใหม่ที่ช่วงนี้เนี่ยได้เข้ามาทำการตลาดอย่างจริงจัง โดยหูฟังที่เราจะมาพูดถึงกันนั่นก็คือ ismart well ทู S Pro หูฟัง ทรูไวร์เลส ทรง Earbuds ที่เน้นตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปได้เป็นอย่างดี มีระบบ อี เอ็น ซี ตัดเสียงรอบข้างขณะคุยโทรศัพท์ไปได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมความหน่วงต่ำที่ สี่สิบ millisec ดีเลย์ต่ำช่วยให้การใช้งานได้ลื่นไหลมากๆครับ โดยเขาจะออกมามี สาม สี สีเขียว สีดำ และสีขาว ซึ่งในคลิปนี้หลักๆเราจะรีวิวตัวสีขาวนะครับ ส่วนราคาก็เรียกได้ว่าเข้าถึงง่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนเลย นับว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ดูดีเกินราคาไปมากๆ โดยตัวเคสของเขานะครับจะมาทรงวงรี ขนาดกำลังดีพกพาง่าย วัสดุก็จะเป็นพลาสติกเนื้อ matte ซึ่งที่ด้านบนก็จะมีการสกรีนโลโก้ ismart well สีทอง อันนี้เรียกได้ว่าดูดีทีเดียวครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟสถานะ โดยจะมีบอกทั้งตัวเคสตรงกลาง และหูฟังทั้งสองข้าง โดยถ้าไฟกำลังชาร์จอยู่เนี่ยจะเป็นสีแดง เมื่อไฟเต็มแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนั่นเองครับ ส่วนพอร์ตชาร์จจะอยู่ที่ด้านหลังเป็นพอร์ต Type C ในส่วนของเคสจุดหนึ่งที่เราชอบมากๆก็คือการเปิดแบบเลื่อนขึ้น ก็เป็นกิมมิคที่น่าสนใจทีเดียว ซึ่งเขาก็ทำออกมาได้ดูแข็งแรงเลยครับ ต่อมามาดูที่หูฟังเนี่ยตัวนี้มาในทรง earbud แต่ว่ามีจุกยางมาให้ด้วย จุดนี้ก็จะช่วยสวมใส่ได้กระชับมากขึ้น จากที่เราได้ลองสวมใส่นะครับ บอกได้เลยว่าเป็น earbud ก็ใส่สบายอยู่แล้ว ไม่ได้รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใด แถมยังใส่ได้กระชับด้วยนะครับ ส่วนวัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกเนื้อ matte เหมือนกับตัวเคส โดยน้ำหนักของตัวหูฟังตัวนี้จะอยู่ประมาณ สี่ กรัม และถ้ารวมกับเคสก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กรัมเท่านั้นครับ สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ระบบจะเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ก็เป็นบลูทูธที่เวอร์ชันค่อนข้างใหม่ แล้วก็เชื่อมต่อได้ง่ายมากๆนะครับ ซึ่งก็สามารถควบคุมที่ตัวก้านจะเป็นระบบสัมผัสคล้ายๆกับทาง AirPods เลย ในการควบคุมเนี่ยก็สามารถควบคุมได้ตามนี้เลยครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ครับที่ตัวหูฟังเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุด หก ชั่วโมง และที่ตัวเคสจะสามารถชาร์จเพิ่มได้อีก ยี่สิบ ชั่วโมง รวมๆใช้ได้ถึง ยี่สิบหก ชั่วโมงครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานทั้งวันแน่นอน ส่วนเรื่องการกันน้ำทางแบรนด์ก็เคลมเลยว่าสามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า เพราะงั้นใครที่จะใส่ออกกำลังกายเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ สำหรับในเรื่องของไมโครโฟน ตัวนี้ก็จะมาพร้อมระบบ อี เอ็น ซี ก็จะเป็น เอ ไอ ประมวลผลช่วยตัดเสียงรบกวนนะครับ เขาเคลมมาเลยว่าสามารถตัดเสียงได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไป test กันดูครับ
และนี่นะครับคือเสียงจากเจ้า ismart well ทู S Pro ครับคร่าวๆนะครับทางด้านหลังเนี่ยเต็มไปด้วยรถตอนนี้วิ่งกันให้ควักเลย ก็ลองดูว่าการจับเสียงพูดผมแล้วก็การตัดเสียงรบกวนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
นอกจากนี้ครับ จากที่เขาเคลมไว้ว่าการ delay ตัวนี้เนี่ยต่ำแค่ สี่สิบ millisec เท่านั้น เพราะงั้นใครที่เป็นคอหนังหรือสายเล่นเกมก็สบายมากๆครับ เดี๋ยวไป test กันดูว่าความหน่วงประมาณไหนครับโอเค มาดูเรื่องเสียงกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ Dynamic Driver ขนาดใหญ่ถึง สิบสอง มิลลิเมตร ก็ตัวเดียวตุ้มๆนะครับ ส่วนเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวไป test กันดูครับ
Go on, blow up your ego, your ego, your undenying, undying ego.
Uh, yeah, come on. They try, but they can't get rid of me. I keep on coming with energy. I keep on bringing that energy. Energy, energy, energy. I feel on top of the top.
I just wanna take you home. So lose the grip and naked on your own.
ซื้ออะไรมา
หูฟังคีย์บอร์ด
ซื้อที่ไหน
mercular
ดี
ซื้อ gadget ที่ใช่ยังไงเมียก็ไม่ว่า
โอเคครับ จากที่ฟังนะครับ โทนเสียงจะออกเป็นแนวโปร่งๆ ฟังสบายแล้วก็เพลินนะครับ อย่างเสียงเบสเนี่ยจะมีมวลให้ได้ยิน แต่จะเป็นเบสที่ไม่ได้แน่น ไม่ได้ลึกมาก ตามสไตล์หูฟัง earbud เสียงกลางเนี่ยจะมีความใส มีรายละเอียดที่ดี สามารถแยกมิติได้พอประมาณ เสียงร้องจะอยู่ลายเดียวกับชิ้นดนตรีครับ ในเรื่องของเสียงสูงเนี่ยมีความคม จัดจ้านเล็กน้อย ให้รายละเอียดได้ชัดเจน พวกหางเสียงก็ยังแสดงออกมาให้ได้ยินอยู่นะครับ อันนี้ถ้าภาพรวมเนี่ยก็จะเหมาะกับแนวเพลงพวกอะคูสติกป๊อป เอาไว้ฟังดนตรีที่ไม่หนักมากไปฟังเรื่อยๆ ฟังสบายๆ ตัวนี้จะทำได้ดีเลยครับก็สรุปจบเลยนะครับสำหรับ ismart well ทู S Pro ตัวนี้ก็เป็นหูฟัง ทรูไวร์เลส Earbud ที่ครบเครื่องมากๆ ทั้งในเรื่องการดีไซน์ที่ดูดีเกินราคา โทนเสียงที่เน้นฟังสบายๆนะครับ และการใช้งานทั่วไปอย่างการควบคุมการสั่งการตัวนี้ทำได้หมดผ่านตัวหูฟังเลย ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ย พวกเราก็ทิ้งลิงก์ไว้ในช่อง description เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้พวกเรา gadget ที่ใช่ ยังไงก็ mercular นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ